ช็อกทั้งงานเจ้าสาวประกาศยกเลิกงานแต่งกลางคันก่อนถอดชุดแต่งงานบนเวทีหลังได้ฟังคำพูดของแม่เจ้าบ่าวที่อวยพรลูกชายเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่งานเลี้ยงแต่งงานแห่งหนึ่งในมณฑลเจียงซูประเทศจีนเมื่อจู่ๆเจ้าสาวตัดสินใจยกเลิกงานแต่งกลางคันเพราะคำพูดบางอย่างของแม่เจ้าบ่าวทำเอาครอบครัวและแขกที่มาร่วมงานต่างตกตะลึงไปตามๆกันเรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับตามรายงานระบุนะครับว่าในระหว่างพิธีการบนเวทีแม่เจ้าบ่าวได้กล่าวคำอวยพรให้กับลูกชายด้วยการยกย่องความดีความงามของเขาบอกว่าเขามีความสามารถที่โดดเด่นและแต่งงานกับเจ้าสาวโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสินสอดแม้แต่แดงเดียวเพราะสินสอดที่เห็นเป็นฝ่ายเจ้าสาวที่เตรียมมาเองทั้งหมดเมื่อเจ้าสาวได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะคำพูดของแม่เจ้าบ่าวไม่เพียงแค่ด้อยค่าในตัวเธอเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทางครอบครัวของเธออีกด้วยเมื่อเห็นว่าทางครอบครัวของเจ้าบ่าวมีทัศนคติที่ไม่ดีและไม่รู้คุณค่าและความทุ่มเทของเธอและครอบครัวทางเจ้าสาวจึงตัดสินใจยกเลิกงานแต่งในทันทีครับก่อนจะถอดชุดเจ้าสาวออกและเดินลงจากเวทีไปซึ่งเหตุผลที่เจ้าสาวไม่เรียกค่าสินสอดจากทางฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นเป็นเพราะเธอคำนึงถึงสถานะทางการเงินของครอบครัวเจ้าบ่าวครับแต่ทางแม่เจ้าบ่าวกลับพูดอีกแบบราวกับว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเขาทางเจ้าสาวจึงตัดสินใจล้มเลิกการแต่งงานในทันทีเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเธอและครอบครัวนั่นเองครับเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ทั้งสองครอบครัวตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอายแต่ยังทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมการแต่งงานและแนวคิดเรื่องสินสอดเจ้าสาวโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่สนับสนุนการตัดสินใจของเจ้าสาวครับและเชื่อว่าการปกป้องสิทธิของตัวเองอย่างกล้าหาญของเธอสมควรได้รับการยกย่องขณะที่ชาวเน็ตคนอื่นๆก็ประณามแม่ของเจ้าบ่าวที่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมขาดความเคารพและความเข้าใจในตัวเจ้าสาวและครอบครัวทั้งที่ตัวเองก็เป็นเพศหญิงเช่นเดียวกันท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องราวที่เจ้าสาวตัดสินใจทำลงไปนี้สมควรแล้วหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณครับ